ไปตัดต่อเอาเด้อ
อ่ะสวัสดีนะครับผม
กะน้ำว่าได้กี่ไร่
เฮ้ยมันใครเนี่ย พี่สันนี่เอง
พูดว่าจะฉีดแค่สามไร่เราก็จะล็อกนั้นนะคือสามไร่
อ่าจะทดลองแล้วนะครับคลิปนี้เป็นการทดลองส่งงาน นะครับของหมอเจริญทรัพย์นะครับจะลอง ฉีดยาให้ดูนะครับผม เจ้าของขับเองนะครับ อันนี้มีตะแกรงผสมยาไหมพี่
สแกนการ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 ไอ้นี่การชะโลก
อ๋อ
การการการไอ้นี่ข้าวไงก้อนใหญ่
การแบบ การแบบก้อนใหญ่ๆเข้าปั๊มอืมนี่นะครับผสมในในช่องนี้นะครับผม
เออครับ กองกองเบื้องต้น เบื้องต้น ของชั้นแรกเขาเรียกของชั้นแรก
แน่ มีผสมในนี้ไม่ต้องผสมในถังผสมในในช่องนี้ สูบนะ
ใช่แล้วน้ำจะดันลงไปให้มันกระจาย
สูบสูบน้ำก็ผ่านนี่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเปิดน้ำทีหลัง
อ่า ครับ คนขับเองใช่ไหมเนี่ยเราอ่ะชื่อชื่ออะไรเนี่ย
โต๊ะครับ
โกะโกตีหรือโกะธรรมดา
รถตีเนี่ย
โกตี <laughs> นี่ครับคนขับเราขับเองทั้งหมดเลยนะ เรื่องไง ที่
พ่อมั่งผมอ่ะ
อ๋อ
ขับหลายอย่าง
อ๋อขับอะไรอย่าง โอ้หอมเชียกินยาอ่ะ นี่นะครับผสมยาอย่างนี้ กี่ร้อยลิตรนะพี่ สี่ร้อยสี่ร้อยลิตรนะสี่ร้อยสิบลิตร
สามสี่ร้อยสี่เราใส่แค่สี่ร้อย
ครับ
เพราะอีกห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมจะเข้าไป
อ๋อ ตามนี้นะครับผม แน่เจ้าของขับเองนะครับคนขับที่ผสมยาเมื่อกี้นะครับ โอ้ไปเลย อันนี้ทดสอบระบบฉีดก่อนนะ เพราะว่าถอดระบบตัดไว้ กางแขน สุด มีดัดด้วย <laughs> มีดัดด้วย <laughs> ไปแล้ว ปึ๊บ
เกือบหมดเลยฮะ
หมดแล้ว โอ้เจ๊โอ้โห เต็มตัวเลย เอาเลย เซเมนต์กลางกลางสุดเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเมตรเลย ข้างละสิบเมตร อ๋อ หมดอันเลยทีเดียว หมดอันเลย โอ้
ทีเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องวนกลับนะหมดเลย เลี้ยวกลับไปปิ้งนู้น
ก็ไปปิ้งนู้นแล้วก็ข้ามปิ้งนี้ไง
อ๋
ก็ยืดปีกข้ามมา
อ มันมีที่แหวกร่องข้างหน้าไม่ใช่เหรอพี่สัน จะไปเป็นร่องนี้แหละ ไอหัวจรวดทางหน้าไง
หา
มันก็ใช้ไม่ได้
อ๋อนู่นรอด
โดนหรือนก
โดน
ไปตัดต่อเอาเด้อ
ครับเดี๋ยวผมไปต่อ ไอ้เบนซ์ต้องพาเจ๊ไปอาบน้ำมาเลยเมื่อกี้โดนฮอร์โมนไปเต็มๆอ่ะ
เร่งเต่ง
ไม่ดีนะเป็นยาบำรุง
ทำอย่างนั้นนะฟุบเลยล่ะ
ถ้าเป็นยาฆ่าแล้วเรียบร้อยเลย
บอกโรงพยาบาลอยู่ไหน
อ๋อนี่ขีดอ๋อลอยกลับมานี่
แบตหมด เฮ้ยคลิปเดียวสามร้อยกว่าเหรียญเลยอะแบ่งกันบ้างดิ หมดเฮ้ยสามร้อยอยู่ได้ต้องห้าร้อยดิ
อ่ะนี่นะครับผม ขึ้นแล้วนะครับเสร็จนาพอดีเลย แม่ มือครับ อ่า อึส แม่ปีแป้นแป้นด้วย โอ้โหกี่คนมาเต็มล้อ โอ้ ล้อใหญ่ไหมพี่สารไม่เหยียบข้าวเนาะ แต่ว่ามันมีหัวจรวดข้างหน้าเปิดโอเคใช้ได้นะครับ ก็เทสให้เจ้าของดู อันว่า ส่งงานได้นะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ